แต่เรื่องกูนี่นะ
เขาก็ไม่ชอบเรานั่นแหละเราก็ดูออก
แล้วเราชอบเขาไหม
ไม่ เขาก็ไม่ชอบเรานั่นแหละเราก็ดูออก
แล้วเราชอบเขาไหม
ไม่
คนคนหนึ่งจะเป็นแบบไหนมันขึ้นอยู่กับว่าปากใครพูด คุณเป็นคนแบบไหนจงเชื่อในคนที่คุณเป็น คนที่เขารักคุณเขาก็จะไปพูดถึงคุณต่อในทางที่ดี เขาจะไปชื่นชมคุณให้คนอื่นฟังแต่คนที่เขา ไม่ชอบคุณ ด้วยเหตุผลกลใดอาจจะอิจฉาคุณหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ถามว่าตัวคุณเป็นคนแบบนั้นไหมไม่ใช่ ให้ believe ให้ศรัทธาในคนที่คุณเป็น เวลาที่คุณได้ยินใครเขาพูดว่าเนี่ย มีคนบอกว่าคุณเป็นคนแบบนี้ ให้คุณยิ้มเลยค่ะ เพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าคุณเป็นใคร
ของไม่อร่อยเรายังไม่เอาเข้าปาก เสื้อผ้าไม่สวยเรายังไม่มาใส่บนตัว ที่นอนไม่นิ่มเรายังไม่ซื้อมานอนน่ะ คนแม่งไม่โอเคเอาเข้ามาในชีวิตทำไมวะ
เขาก็ไม่ชอบเรานั่นแหละเราก็ดูออก
แล้วเราชอบเขาไหม
ไม่
แต่เรื่องกูนี่นะ